แล้วตัวแสนต้องมาหุ้ยสองแสนเลยเหรอ อุ้ยเดี๋ยวได้ขายแล้ว เดี๋ยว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 คุยกันก่อนไหมพี่คุยกันก่อนไหม อุ้ยมันนี่หมดได้อยู่สบายน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาแสนถูกหรือกำลังหาร้านเติม Robux ราคาสุดคุ้มต้องที่นี่เลยร้านลิงกังบริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมายและไม่เพียงเท่านั้นยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits หกหมัดสุดโหดหรือยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลยร้านริงกังลิงก์อยู่ด้านล่างครับกำลังหาเกมเล่นอยู่นะตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นเกมอะไรกันดีนะครับผมนะเออเดี๋ยวดูก่อนนะเอิมเกมนี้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 เฮ้ย Toilet Verse Tower Defense หรอทุกคนดูนี่ดิกดถูกใจ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและคนที่เล่นอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย คนโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยที่ว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะมันจะทำได้ดีขนาดเทียบเท่าเกมอย่าง ที ที ดี หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะอันนี้คือหน้าตาเกมนะครับผมนะโอ้โห New Exclusive Limited Time Deal นะครับผมนะก็คือเติมนะครับผมนะเราไม่เติมอยู่แล้ว <laughs> นะผมนะเข้ามานะผมนะก็คือก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมเกมนี้นะฮะ พี่จะลองพิมพ์ดื้อๆเลยขอตัวนะผมนะ ขอตัวหน่อย ครับ ไม่รู้จะมีใครเทรดเราหรือเปล่านะผมนะคือเขาเรา เฮ้ย เขาเขาเขาเทรดมาว่ะโอ้ my god ให้ปะเนี่ยให้จริงเปล่า <laughs> กด as ready เลย ให้เปล่า <laughs> ให้ไหมนะ อ้าว ปะโถเอ้ยเรานึกว่าให้เรา มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวฟรีหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ คุณจะให้ผมจริงๆเหรอ <laughs> มันเป็นขยะสำหรับเขาแต่มันเป็นสิ่งที่ดี <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็มาเปิดสปินกันก่อนแล้วกันนะเปิดสปินฟรีนะผมนะหนึ่งทีถือว่าเราถือว่าเราได้เฮ้ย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  แหม่มือ อ่าฮะหน้าตาการสุ่มมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะก็จะมีตัวทองเนาะตัวแดงนะผมนะแล้วก็ตัวม่วงนะครับตัวฟ้าตัวเขียวแล้วก็ตัวเทานะครับผมนะเดี๋ยวเราจะทำการเปิดไข่เปิดสามเลยล่ะเฮ้ย ปุ้ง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  โอเคเราตั้งตรงนี้หนึ่งตัวนะครับผมนี่เพื่อเป็นสูตรลับของเรา เออมา โอเคเดี๋ยวเราอัปเกรดนะครับผมนะก็ตัวนี้อัปเกรดเลยนะครับผมนะ full upgrade สองพันเจ็ดร้อยโอ้ คือคุณสามารถอัปเกรดทีเดียวได้เลย เราไม่มีเงินอัพขนาดนั้นเราอัปเกรดขั้นเดียวพอก่อน โอเคสามร้อยแล้วอัปเกรด เฮ้ยโอ้ยพี่มีฐานขึ้นมาว่ะมีโต๊ะทำงานขึ้นมาข้างหน้าเขา เฮลิคอปเตอร์โอ้โหทำไม damage เจ้าปุกเปียกจังวะเนี่ยโอ้ damage มันแรงนะจริงๆแล้วอะแต่ว่ามันช้าว่ะ หนึ่งร้อยแล้ว เย้มีน็อตขึ้นมาที่หลังว่ะตัวนี้ดี เราจะไหวปะวะทุกคนมันมีทั้งหมดสามสิบ wave เฮ้ยอุ้ยทำเป็นเล่นไปนะ ได้อยู่ได้อยู่แหละได้อยู่นะผมเดี๋ยวเราเก็บสามไว้อัพอันนี้อันนี้อัพขั้นต่อไปเท่าไหร่อ่ะ เออดีเจมีสองอันดีกว่าอันเดียว มันช่างจิบจิบอะไรเช่นนี้ตอนนี้เราอยู่ wave สิบแปดแล้วแต่ทุกคนดูข้างหลังเราสิ มันง่ายเกินอ่ะทุกคนมันง่ายมากเลยอ่ะตรงนี้เราเล่นระดับยากดีกว่า <laughs> อุ้ยอุ้ยแต่มันมีตัวใหญ่วันนี้เนี่ย ตัวหนึ่งเออเนี่ยลืมดูมีตัวใหญ่มาตัวหนึ่งแล้วเนี่ยเดินไปแบบสลาตันเลย เออ full upgrade เดี๋ยวเราเก็บเงินไว้ก่อนเก็บไว้รอดูลาดราวว่าถ้าเกิดมันมีตัวมาเราจะได้ตั้งทันนะผมนะ เอาว่ะเอาว่ะ หกหมื่นยังไม่ออกมานะบอสยังไม่ออกมานะต้องดูกัน เอ็งจะต้านทานพลังฝั่งข้าได้ยังไงวะ นี่เลยอีกตัวหนึ่งโอเคผมตอนนี้เรามีแต่ดีเจ นะผมดีเจล้วนๆเลย เฮ้ยถ้าตัวเท่านี้ไม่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 หาหรอกตัวนั้นนะก็ตัวแสนต้องมาหุ้ยสองแสนเลยเหรอ อุ้ยเดี๋ยวได้ขายแล้ว เออเดี๋ยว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 คุยกันก่อนไหมพี่คุยกันก่อนไหม พี่ไปไม่รอดหรอกโครงเนี้ยผมบอกเลย อุ้ยมันนี่หมดได้อยู่สบาย โอ้ยถือแบบว่าถ้าเราไม่มีไหวพริบปฏิทานพอนะบอกเลย เย้ เอากดเก็บดิ อ๋อเราได้ตัวด้วยนะครับผมเรียบร้อยนะ มาครับตอนนี้เรากลับมาหน้าล็อบบี้นะผมเดี๋ยวเราจะเปิดตัวเล่นๆอีกสักหนึ่งทีนะผมนะก็ถือว่ามาเปิดกันขำๆเอ้ยอีกแล้ว นี่นายจะให้เราจริงเหรอเรามีแค่นี้แหละที่เราจะให้นายได้อะเรา <laughs> เรามีแค่นี้แหละ <laughs> เทรดไหมล่ะโอ้ ก็เรามีแค่นี้แหละที่เราให้นายได้ งั้นผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับผมนะก่อนจะไปนะผมอีกสักหนึ่งที จะตกใจทำไมวะ <laughs> ตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเล่น map นี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้ล่างนะผมเราลองมาเป็นฝั่งส้วมบ้างดีกว่าที่มาป้องกันกับทางด้านของเหล่า camera man นะเพราะปกติแล้วเราก็จะเล่น camera man เนาะป้องกันฝั่ง Skibidi toilet นะครับเราก็เปลี่ยนบ้างเนาะใครอยากลองมาเล่นดูก็มาเล่นกันได้นะผมถือว่าสนุกใช้ได้เหมือนกันนะผมนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้พี่ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ที่คลิปหน้าดูซิว่าเกมที่พี่จะเล่นนั้นจะเป็นเกมอะไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับพี่คือเบยอนหนึ่งนะ